สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องที่ต่อจากการดำเนินการของเซตนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของการดำเนินการของเซตในเรื่องของ Union Intersect Complement แล้วก็ผลต่าง โดยแจกแจงสมาชิกของเซตนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการดำเนินการของเซตเช่นเดียวกัน แต่เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือโดยใช้แผนภาพเวนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่า เราจะเอาเรื่องนี้ไปใช้ยังไง ให้นักเรียนได้รู้จักกับแผนภาพเวนซะก่อนนะคะ ฉะนั้นในการ เรียนเรื่องการดำเนินการของเซต ตอนนี้เราจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือใช้วิธีการ ตอบแบบแจกแจงสมาชิกก็คือ ดำเนินการของเซตปกติ แต่ว่าเรื่องนี้จะมีแผนภาพเข้ามาให้นักเรียนได้เห็นภาพมากขึ้นในเรื่องของการดำเนินการของเซตนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกครูขอทบทวนก่อนว่าการดำเนินการของเซตมีทั้งหมด 4 ตัวดำเนินการ ตัวแรกคือ Union ของเซตนะคะ Union ของเซตก็ใช้ตัวเดิมหลักการเดิมเลยค่ะ Union ของเซตก็คือการนำ สมาชิกของเซต A Union กับเซต B ก็คือการนำมา รวมกัน นะคะ ส่วน intersection ก็คือ A intersect B ตัวนี้คำตอบของเขาก็คือตัวเลขที่ ซ้ำกันหรือว่าเหมือนกัน ส่วน complement เนี่ยคำตอบของเขาจะไม่อยู่บนเซตที่เรากำหนดตัวที่ complement ไปใส่ตัวนั้นจะออกไปอยู่ข้างนอก ซึ่งคำตอบอาจจะไปถึงของ U ได้เลย U คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง เช่น A complement หรือ B complement แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ในการเขียน ฉะนั้น A complement ก็คือไม่เอา A อะไรที่เป็นสมาชิกของ A เราไม่เอาหมดเลย ไปเอาตัวข้างอยู่ข้างนอก B complement เช่นเดียวกันก็คือไม่เอาสมาชิกที่เป็นของ B แต่เอาทุกตัวเลยที่เป็นของ U นะคะ แล้วก็ผลต่างระหว่างเซตก็คือ A ลบกับ B อันนี้คือผลต่างระหว่างเซต ผลต่างตัวนี้ได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าเป็นใน EP ที่แล้วนะคะ จะเป็นA ลบ B ก็คือเอาคำตอบเนี่ยจะอยู่ในสมาชิกตัวหน้า คำตอบจะอยู่ในสมาชิกตัวหน้า แต่ต้องตัดตัวหน้าเช็คก่อนว่าตัวหน้ากับตัวหลังมีสมาชิกตัวไหนซ้ำกันให้ตัดออก แต่พอตัดเสร็จแล้วคำตอบก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการหลักการจำการดำเนินการง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เทคนิค โดยไม่ต้องใช้ทฤษฎีบทนิยามอะไรเลย ให้เรียนจำง่ายๆเท่านั้นเอง4ตัวดำเนินการนะคะ ต่อไป อันนี้ทบทวนแล้วต่อไปไปดูที่ครูกล่าวถึง แผนภาพเวนใช้ยังไงนะคะ แผนภาพเวนก็ประกอบด้วย วงกลมหรือวงรี วงกลมหรือวงรี แทนเซต1เซตวงกลม1เซตแทนวงกลม1วงแทน1เซตนะคะ ถ้ากำหนด2เซตก็ต้องมี2วงกลม แล้วก็มีสี่เหลี่ยมแทนเอกภพสัมพัทธ์ก็คือเซตตัวนี้ค่ะ ครูก็อธิบายแล้วก็ให้ตัวอย่างไปเลยว่าลักษณะของแผนภาพเวนจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะมีวงกลม ถ้ามีเซตเดียวก็มีแค่วงกลมเดียว ก็ไม่เกิดการดำเนินการนะคะ และก็มี กรอบตัวนี้เป็นเหมือนห้องที่คอยคุมนะคะ ก็คือเอกภพสัมพัทธ์คือ U การดำเนินการใดๆทั้งสิ้นห้ามเกิน U ที่เรากำหนดไว้นะคะ ต้องอยู่ในนี้เท่านั้น อันนี้เป็นลักษณะของแผนภาพเวนเดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายไปทีละแบบนะคะ ตามตัวดำเนินการและวิธีการใช้วิธีการตอบด้วย ต่อไปไปดูเลยตัวแรก แผนภาพ เวนกำหนดให้ A และ B เป็นเซต ตอนนี้ขออธิบายโดยไม่มีตัวเลขก่อน บอกว่า A กับ B เป็นเซตก่อน และ U เป็นเอกภพสัมพัทธ์ ฉะนั้นหน้าจอที่เรียนเห็นเนี่ยเป็นเอกภพสัมพัทธ์ที่ครูเขียนมาแล้ว เพราะว่าครูเกรงว่าเวลาครูวาดสี่เหลี่ยมแล้ว มันจะไม่สวย ครูก็เลยใช้วิธีการวาดขึ้นมาก่อน อันนี้คือเอกภพสัมพัทธ์ที่เรียนจะต้องมี ตัวคุม และมี A union กับ B ถ้าเป็นแผนภาพมี A กับ B ละ แสดงว่ามีวงกลม2วง วาดเลยนะคะ วงกลมที่1ให้มันซ้อนทับกัน ส่วนใหญ่จะให้มันซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ อันนี้ครูอธิบายทั่วๆไปก่อนโดยให้มันซ้อนทับกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการดำเนินการนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันเลยก็วาดออกจากกัน อันนี้อธิบายแบบนี้ก่อน ก็เป็น ตัวแรกครูให้เป็นเซต A วงกลมนี้ของทั้งวงนี้เป็นของ A แล้วก็วงกลมนี้เป็นของ B ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของตัวเลขตัวเลขจะอยู่ในนี้ A union กับ B แสดงว่าการตอบของเขาก็คือการเอาทั้ง A เอาทั้งวงกลม A และวงกลม B ก็คือเซต A และเซต B วิธีการตอบก็ ให้นักเรียนแรงเงา ครูเลือกทั้งหมดเลย union คือการ รวมกันใช่ไหม รวมกันนี่คือการตอบแล้ว การตอบของแผนภาพเวนในกรณีที่ A union B ก็เอาทั้ง A และ B คือการระบายสี นักเรียนมีสีก็ระบายสีก็ได้ นักเรียนจะแรงเงาก็ได้ให้นักเรียนเห็นว่า อ๋อ ฉันเลือกตรงนี้คือพื้นที่ของการ union กัน โอเคนะคะ ต่อไป อันที่2เป็นการ intersection intersection ก็คือการให้ดูว่า A กับ B ซ้ำกันตรงไหน ครูก็วาดแผนภาพเหมือนเดิม ซ้ำกันวาดแผนภาพ A กับ B วาดเสร็จแล้วให้ใส่ชื่อนะคะว่าเจ้านี้คือ A เจ้านี้คือ B โอเค เสร็จแล้ว intersection เคยทบทวนไปแล้วว่าเอาส่วนที่มันซ้ำกัน ซ้ำกันคือตรงไหน เห็นภาพชัดเจนเลยว่าวงกลม A กับวงกลม B มีส่วนที่เหมือนกัน ก็คือส่วนที่ซ้อนทับกัน นี่คือทั้งหมดครูก็แรงเงาเลย แสดงว่าครูเอาพื้นที่ตรงนี้นะคะคำตอบของ A intersect B ก็อยู่ตรงนี้ นี่คือพื้นที่คำตอบของแผนภาพเวนเดี๋ยวมันจะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง และไปเรียนต่อคือไปแรงเงาส่วนที่ไม่มีตัวเลขบ้าง แต่ครูค่อยไปทีละ step นะคะ ต่อไป อันนี้คือ complement เอา A complement มีแค่เซตเดียวก็เขียนแค่เซตเดียว เมื่อกี้ครูลืมเขียน U ตลอดเลยนักเรียน โทษทีนะคะ อันนี้คือ A ครูต้องเขียนว่าตรงนี้คือ U ข้างนอกเนี้ยครูลืม เนาะ ฉะนั้นต่อไปต้องเขียนด้วย A complement คือไม่เอา A ไม่เอาวงกลม A ไม่เอาหมดเลย ไม่เอาก็เอาข้างนอก ถ้าไม่เอา A ก็เอาข้างนอกปึ๊บ ครูก็แรงเงาทิ้งหมดเลย นี่คือคำตอบไม่ทิ้งนะ นี่คือเอานะ การแรงเงาคือเนี่ยคือคำตอบของเรา พื้นที่ที่เราแรงเงาคือคำตอบ ส่วนไอ้ที่โบโบไว้เนี่ย ตรงเนี้ยโบโบไว้เนี่ยคือ ไม่เอา ไม่เป็นคำตอบ คำตอบของเขาก็จะคือในนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเป็นสีก็สามารถระบายได้หมดเลย แต่ครูใช้วิธีการแรงเงา A complement ต่อไปดูต่อนะคะ A ลบ B A ลบ B มี2เซตอีกแล้ว A ลบ B ครูก็วาด A กับ B แบบนี้ ไอ้นี่เป็น A ตัวแรกเป็น A ตัวหลังเป็น B และก็ไอ้นี่เป็น U เขียนตรงไหนก็ได้ ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือ U ทั้งหมด และ U เนี่ยก็ยังไปรวมกับ A กับ B ด้วย เพราะเขาเป็นตัวใหญ่สุด เป็นห้องการคลุมทั้งหมดเลย เสร็จแล้ว A ลบ B ก็คือเอาเฉพาะเซต A ไม่เอาเซต B เอาเซต A ไม่เอาเซต B เซต A คืออยู่นี่ แต่ถ้า A ไปซ้ำกับ B ก็ไม่เอาเหมือนกัน แสดงว่าคำตอบของครูจะอยู่แค่นี้ ดูการแรงเงาของครูนะ ครูจะไม่เข้าไปเส้นที่เป็นวงของ B เลยนะคะ นี่แค่นี้ก็จะแหว่งไปนิดนึง อันนี้คือคำตอบของ A ลบ B ง่ายๆ ฉะนั้นแผนภาพก็จะมี4แบบละ ต่อไปไปดูต่อนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่ไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวอย่างเลย เมื่อกี้อธิบายการดำเนินการโดยใช้แผนภาพเวนแล้ว ตอนนี้ก็คือเอาตัวอย่างเข้ามาเลย เนาะ U กำหนดให้ U 1 2 3 4 5 เอาเลขน้อยๆไปก่อน 1 2 3 4 5 และ A คือเซต 1 2 3 ใน A เนี่ยจะมีกลุ่มของ A จะมี 1 2 3 กลุ่มของ B คือ 2 4 5 แต่ไอ A กับ B เนี่ยต่างก็อยู่ในห้องของ U ทั้งนั้น ฉะนั้นเขาสั่งว่าจงเขียนแผนภาพของเซต ต่อไปนี้ก็คือ A union B เราจะเอาสิ่งที่ครูใส่แล้วมาตอบข้างบนด้วยเนาะตอบในรูปของแผนภาพด้วย แล้วก็ตอบในรูปของการแจกแจงสมาชิกด้วย เป็นการทบทวนไปด้วยนะคะ เริ่มเลย A union C A union B ในรูปของแผนภาพวงกลมของ A วงกลมของ B เขียนชื่อ A กับ B แล้วก็ U เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวเลขกัน ใส่ A กับ B ก่อน อ่ะ วิธีใส่ดูนะคะ นี่ของ A นี่ของ B A กับ B มีใครซ้ำกัน A กับ B มีเลข 2 ซ้ำกันอยู่นี่ ครูก็ใส่เลข 2 ตรงนี้ ใส่เลข 2 เพราะว่ามีแค่เลขนี้กับเลขนี้ซ้ำกัน ก็เอาเลข 2 มาใส่ส่วนที่มันซ้ำกันตรงนี้นะคะ แล้ว A เมื่อใส่เลข 2 ไปแล้วก็จะเหลือแค่ 1 กับ 3 ใส่ตรงนี้เลย 1 3 ใส่ตรงไหนก็ได้ในวงกลมนี้ ต่อไป B ใส่เลข 2 ไปแล้วก็เหลือแค่ 4 กับ 5 ก็ใส่เลย 4 5 แล้ว U ล่ะ หมดหรือยัง เราก็ไปนับดูซิว่า 1 ใส่หรือยัง 1 ใส่แล้ว 2 ใส่แล้ว 3 ใส่แล้ว 4 ใส่แล้ว 5 ใส่แล้ว ก็คือใส่ไปแล้วอยู่ในนี้ เห็นไหมว่าทุกตัวต่างก็อยู่ใน U ข้างนอกก็โอเคจบ ฉะนั้นการ Union A Union B พื้นที่ของ A Union B ก็คือเอาทั้ง2วงกลมนี้ก็คือการแรงเงาเวลาเราตอบนะคะแรงเงาลงไปเลย เอาทั้งหมดนี้นั่นแหละ นี่คือคำตอบของแผนภาพเวนแต่ถ้าเอาไปตอบแบบแรกที่เราหาคำตอบจากการ ดำเนินการก็ตอบตัวนี้ เราสามารถเอาตัวเลขไปใส่ได้เลยก็คือ 1 เราเห็น 1 2 3 4 5 ใส่เรียงเลยนะคะ 1 2 3 4 5 จบนี่คือการยูเนียน โอเคนะคะยูเนียนสามารถการดำเนินการเนี้ยเราได้2แบบละครูก็ตอบให้2แบบเลยเป็นการทบทวนไปด้วย ต่อไป ไปดูข้อ 2 ใช้โจทย์เดิม 1 2 3 4 5 เป็น U เอกภพสัมพัทธ์และ A B ก็มีสมาชิกดังนี้ เราจะหา A intersect B โดยใช้แผนภาพก็วาดรูปเหมือนเดิม วงกลม A วงกลม B เขียนชื่อด้วย A B แล้วก็ U เอกภพสัมพัทธ์เอาตัวเลขลงไปใส่ ใช้ A กับ B เหมือนเดิมนะคะ U เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังถ้ามันเหลือนะ A กับ B ให้เช็คก่อนว่าเห็นไหมว่าวงกลมเนี่ยครูทำให้มันซ้อนทับกันแสดงว่าการซ้อนทับกันเนี่ยตัวเนี้ยเป็นส่วนที่มีสิ่งที่เหมือนกัน เราเห็นแล้วว่า A กับ B มี2ซ้ำกันเห็นไหมคะ2กับ2ซ้ำกันก็เอาเลข2มาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วใส่ครบแล้วก็ไปใส่ เซตใครเซตมัน เซต A เมื่อใส่เลข 2 แล้วก็เหลือ 1 กับ 3 เซต B ใส่ 2 ไปแล้วก็เหลือ 4 กับ 5 ใส่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราแต่ให้มันอยู่ในวงนี้ เสร็จแล้วเขาสั่งว่าให้เราหา A intersect B การใช้แผนภาพเวนก็คือการแรงเงาส่วนที่เป็นคำตอบ แรงเงาส่วนที่เป็นคำตอบ การซ้ำกัน วงกลม A กับวงกลม B ซ้ำกันตรงเลข 2 พื้นที่ที่เป็นเลข 2 ฉะนั้นครูก็ แรงเงาทับไปเลย จบแล้ว ฉะนั้นถ้าตอบแบบแผนภาพเวนก็แรงเงาแบบนี้ถือว่าตอบแล้ว แต่ถ้าไปตอบในแบบที่ 1 แบบแจกแจงก็ตอบเซตของ 2 จบแล้วการ intersect กัน เนาะ ไปต่อ ต่อไป complement บ้าง complement แต่ว่าครูมาในรูปของ A union B แล้ว complement แสดงว่าเราทำแนวเล็บก่อน ทำการ union ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไป complement ก็คือไม่เอา เดี๋ยวไปดูซิว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะคะ ก็ไปที่ วงกลม A โจทย์เดิมเลย ฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ในเนี้ยจะเหมือนเดิม แต่ครูจะอธิบายตลอด B แล้วก็ U A กับ B มีส่วนที่ซ้ำกันคือเลข 2 เหมือนเดิมเลย ส่วน A ที่จะต้องใส่เพิ่มเป็น 1 กับ 3 และ B คือ 4 กับ 5 ฉะนั้นได้แล้ว โจทย์บอกว่าให้เอา A union B ก่อน A union B ก็คือทั้งหมดนี้ เราอย่าเพิ่งแรงเงาจนกว่าจะถึง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เขาสั่งให้เรา complement อีกทีนึง ฉะนั้น union ไปก่อน union ก็คือต้องแรงเงาทั้งหมดนี้ แต่จริงๆ ตอนแรกจะเอาตัวนี้แต่เอาไหม ไม่เอา ไม่เอาคำตอบไปอยู่ข้างนอก นี่เลยคำตอบไปอยู่ข้างนอก นี่เลย นี่คือคำตอบของ A union B แล้วก็ complement ถามว่ามีสมาชิกอยู่ในนี้ไหม ไม่มี ไม่มีตอบอะไรคะ ไม่มีเราก็ตอบว่ามันเป็น เซตว่าง เพราะว่า U ไม่มีแล้วมันอยู่ในนี้ จะตอบ 1 2 3 4 5 ก็ไม่ได้ เพราะ 1 2 3 4 5 อยู่ใน A กับ B ไปแล้วเราบอกเราไม่เอาอ่ะ ก็จบเลย ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบอื่นมันก็จะมีตัวเลขให้เราเห็น ไปต่อ complement แล้วนะ union กันเสร็จแล้วไม่เอา ตอนแรกให้ union แล้วก็ไม่เอาก็ไปเอาข้างนอก ต่อไป A ลบ B A ลบ B เหมือนเดิม ขอวาดรูปเดิมนะคะ A วงกลม A วงกลม B แล้วก็ U คือเอกภพสัมพัทธ์ใส่เลขที่ซ้ำกันของ A กับ B คือเลข 2 แล้วก็มาใส่ A กับ B ที่ยังไม่ได้ใส่คือ 1 กับ 3 ใส่ B ที่ยังไม่ใส่คือ 4 กับ 5 ครูอธิบายว่า A ลบ B คือเอาตัวหน้าไม่เอาตัวหลังคำตอบคืออยู่ของ A คำตอบคือของ A ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเป้าหมายคำตอบของเราอยู่ตรงนี้ เป้าหมายคำตอบของเราอยู่วงกลม A แต่ว่าหลักการของเขาก็คือถ้า A ลบ B เอาตัวหน้าก็จริง แต่ถ้าตัวนั้นไปซ้ำกับของ B เขาก็ไม่เอาเหมือนกัน มีส่วนที่ซ้ำกัน ก็คือตัวนี้ เห็นไหมว่าวงกลม A เนี่ยมันไปทับกับวงกลม B แสดงว่าตรงนี้แหละคือส่วนที่เขาไม่เอา คำตอบก็จะอยู่แค่นี้ แค่นี้เอง คำตอบของเขาก็เลยตอบเป็นเซตของ 1 3 แค่นั้น A ลบ B เอาเฉพาะเซตที่เป็นสมาชิกของตัวตั้ง ส่วนตัวตั้งเนี่ย เลขไปซ้ำใครตัดทิ้งออกเลย เอาเฉพาะคำตอบที่เขาควรจะมีของเขาอย่างเดียว เขาจะไม่ซ้ำกับใคร อันนี้คือ A ลบ B ต่อไป ทันไหมคะ ต่อไปข้อ 5 A ลบ B แล้วไป B ลบ A บ้าง แต่ครูก็ยังวาดแผนภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น A กับ B แล้วก็ตัว U ครูก็ใส่เหมือนเดิม A กับ B มีเลขซ้ำกันคือเลข 2 นะคะ A กับ B มีเลขซ้ำกันคือเลข 2 ตัวนี้ใส่แล้วใส่แล้วก็เหลือ 1 A เหลือ 1 กับ 3 B เหลือ 4 กับ 5 คำตอบ B ลบ A คำตอบอยู่บนเซต B เซต B วงกลมนี้เซต B แต่ถ้าเซต B ไปซ้ำกับ A ก็ไม่เอา วงกลม B ไปซ้ำใครไปซ้ำเลข 2 ของ A ฉะนั้นไม่เอาตัดทิ้งครูก็ได้คำตอบไปตรงนี้ แรงเงาตัวนี้การแรงเงาคือเอานะคำตอบของเราก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นแผนภาพเวนนะคะ เท่ากับ 4 กับ 5 นี่คือคำตอบ อันนี้ในกรณีการยูเนียนของการดำเนินการของเซตในกรณีที่เซตเนี่ยแต่ละเซตบอกจำนวนบอกสมาชิกมาให้ แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เซตไม่ได้บอกสมาชิกมาให้ก็ใช้หลักการแบบนี้ใช้วิธีการแรงเงา อันนี้อธิบาย 2 แบบคือการดำเนินการของเซตโดยวิธีการแจกแจงสมาชิกกับอีกแบบหนึ่งคือแผนภาพเวนตัวนี้นะคะ ขอดูอีกทีที่มีไหมอีกตัวหนึ่งตัวอย่างที่ 6 เป็น A ลบ B เดี๋ยวเรามาดูว่า A ลบ B คือตัวไหนค่อยๆไปนะคะ น่าจะพอได้แล้วแหละ วงกลม A กับวงกลม B เขียนชื่อ A กับ B แล้วก็ U เสมอ ตัวกำหนดครูยังคงเป็นตัวเดิมครูไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวซ้ำกันของ A กับ B คือเลข 2 ก็ใส่ไป 2 ซ้ำกัน ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ 1 กับ 2 เป็นของ A มาใส่พื้นที่ของ A 1 1 กับ 3 4 กับ 5 เป็นของ B ก็ 4 5 แบบนี้คำตอบของ A ลบ B เอาคำตอบของ A ลบ B ก่อนคำตอบของ A ลบ B ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะคำตอบของ A ลบ B คือ 1 กับ 3 ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ แต่เขาบอกว่าถ้าได้ A ลบ B แล้วเขาอะไม่เอา ถ้าไม่เอาแสดงว่าไม่เอาตัวนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ตอนแรก A ลบ B คือ 1 กับ 3 คำตอบตรงนี้คือ 1 กับ 3 แต่ให้ complement ออกไปก็คือไม่เอา 1 3 แสดงว่าเราแรงเงาหมดเลยครูจะแสดงการแรงเงาให้ดูของ complement นะ complement จะต้องตอบออกไปหาสี่เหลี่ยมคือ u นู่นเลยปึ๊บส่วนที่แรงเงาคือคำตอบของเราฟืบ2ก็เอาด้วย ตอนแรกไม่ใช่แต่ไปไปมามาก็ใช่เอ้ยลบนิดนึง ห้ามล้ำเข้าไป ตรงนี้อ่ะโอเคก็เอาหมดเลยปึ๊บอาจจะไม่สวยนะคะนักเรียน น่าเกลียดด้วยอ่ะอันนี้คือคำตอบของ A ลบ B แล้ว complement คำตอบตอนแรกจะได้ 1 กับ 3 ได้ตัวเนี้ย แต่พอ complement ปุ๊บแสดงว่าไม่เอา 1 กับ 3 ไปเอาตัวอื่นตัวนอกออกหมดเลย นี่คือคำตอบของเขา ฉะนั้นคำตอบของ A ลบ B ทั้งหมด complement ก็เลยถ้าตอบในลักษณะของแจกแจงสมาชิกก็ได้เป็น 2 4 และ 5 ก็จบแล้วนะคะ หมดหรือยัง หมดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของการดำเนินการของเซตโดยใช้แผนภาพเวนนะคะจะทำให้นักเรียนได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งอีกแบบหนึ่งนักเรียนอาจจะถนัดแบบนี้หรืออาจจะถนัดอีกแบบหนึ่งแต่แผนภาพเวนก็ยังมีประโยชน์ไม่ได้จบแค่นี้ยังมีประโยชน์ในเรื่องต่อๆไปอีกนักเรียนจะต้องเข้าใจในเรื่องของแผนภาพเวนการดำเนินการความหมายของคำว่า union intersect complement ผลต่างตัวนี้สำคัญอย่างมากไม่ว่าจะใช้วิธีการแบบไหนก็แล้วแต่แบบแจกแจงสมาชิกหรือแบบใช้แผนภาพเวนก็มีความสำคัญในเรื่องของตัวดำเนินการเนี่ยที่สุดเลยเราจะต้องเข้าใจในความหมายของเขานะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาเจอว่าไอแผนภาพเวนเนี่ยจะไปใช้ในเรื่องไหนได้บ้างนะคะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ